ไม่หนาว โอ้ย น้ำเย็นเฉียบ
น้ำใสมาก
น้ำเย็นเกิน น้ำเย็นอะ จุกโอเลยไหม น้ำมันลึกเหรอให้กระโดด
เออ แว่นอยู่ไหน
ฮะ
แว่น เฮ้ยลึกอะ
ยืนไม่ได้นะ
ลึกเลยเหรอ
เออน้ำลึกยืนไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ เนี่ย
งั้นผมเขาก็เปียกดิ
เกือบสุดมืออ่ะ เนี่ย
น้ำสวยมากเลยพี่
ไม่ออกเลยอ่ะ เอายัง
อืม
อุ้ยมึนเลยว่ะแม่งน้ำเข้าหู เห็นไหม เหมือนตัวอะไร
<laughs> ไม่พี่ต้องดำลึกไปมันจะได้สวยๆอ่ะเอาใหม่ ดำลึกๆสิไม่ต้องไม่ใช่กระโดดอะ ดำเหมือนนักกีฬานักนักกีฬา ดำลงไป ฟิว อ่ะก้มหัว เออ
ได้ไหม
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ มันเป็นยังไงไหนดูดิ
พี่กระโดดอะ
ฮะ
พี่กระโดด
แล้วทำไงอ่ะ
อย่าให้น้ำกระเด็นสิ ให้มันปลุกลงไปอะปลุกอะเขาจะคำว่าปลุกปะ
โอ้โห ทั้งตัวไปเลยเหรอ
อ่า อ่าทำมืออย่างนี้อย่างนี้สองข้าง ไม่ไม่ตัวตรงยืนตรง
มันตรงไม่ได้
อ่าทำอย่างนี้สองข้าง หัวก้มหัวลง แล้วก็เนี่ยดำลงไปอย่างเงี้ยปลุกอ่ะ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
เริ่มได้ละ
อ่าอ่า ถีบด้วยสิ ตอนลงอะถีบด้วย อ่ะ
ได้ยัง
ได้ละได้ละ